ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับนี่คือ The Rich Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ดูรายการนี้นะครับรายการนี้ก็จะนำตัวอย่างต้นแบบของเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจซึ่งเป็นเศรษฐกิจของตัวท่านเองนะครับมาเสนอแล้วก็ถอดแบบออกมาใช้กันนะครับ โดยเฉพาะในวันนี้นะผมก็จะได้นำท่านผู้ชมมาที่นี่ก่อนนะครับมาเปิดตัวกันที่ตรงนี้ก่อนที่ ศูนย์เมล็ดและพันธุ์ไม้เกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในตรงนี้นะซึ่งเราก็มายืนอยู่จุดนี้เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของคนทำการเกษตรนะครับเขามีทั้งเมล็ดพันธุ์กิ่งพันธุ์พันธุ์ไม้ที่น่าสนใจหลายด้านด้วยกันติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้าไปได้นะครับซึ่งเรามีรายละเอียดขึ้นจอให้ท่านได้ชมกันอยู่แล้วเวลานี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับเรามาพูดถึงตัวเราเพื่อนเราว่าทุกคนที่อยู่ในสังคมนี้จะต้องเป็นผู้บริโภคหนึ่งที่หนีไม่พ้นนั่นก็คือในเรื่องของไฟฟ้าครับในเรื่องของไฟฟ้าวันนี้เนี่ยนะครับผู้บริโภคก็ได้บ่นกันมาเยอะเลยทีเดียวนะครับจนกระทั่งทำให้เกิดการสัมมนาหารับฟังความคิดเห็นในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ทำให้ ผู้บริโภคเนี่ยเสียเปรียบมีผลกระทบกับผู้บริโภคมากเลยทีเดียวนะครับดังนั้นวันนี้เขาจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นโดยคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะซึ่งก็ได้จัดเป็นเรื่องสาระสำคัญโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ชาตรีเรืองเดชณรงค์นะซึ่งท่านเป็นคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะท่านก็ได้บรรยายในเรื่องนี้ถือว่าเป็นตอนสำคัญพลาดไม่ได้นะครับไปตามชมกันเลยนะครับท่านพูดรายละเอียดกันวันนี้เนี่ยเรียกว่าสรุปเด็ดเด็ดครีมครีมมันๆกันเลยทีเดียวในห้องสนทนาเลยครับ
ไฟฟ้านะครับยังไม่ติดนะครับยังไม่สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้ากลับคืนมาได้เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราได้มีการยกระดับขึ้นมาครับว่า <coughs> ในแง่ของมาตรฐานเนี่ยนะครับโดยหลักก็คือทางการไฟฟ้าผู้ให้บริการก็ต้องทำมาตรฐานคุณภาพบริการเนี่ยเสนอให้กกพ.นะครับเป็นผู้พิจารณา แล้วหลังจากนั้นนะครับตัวมาตรฐานตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นตัวกำกับ ว่าถ้าไม่เป็นไปตามมาตรฐานเมื่อไหร่ ผู้ใช้ไฟฟ้านะครับก็สามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากที่ไม่ได้มาตรฐานตรงนั้นนะครับเว้นแต่เป็นเหตุสุดวิสัย หรือเกิดขึ้นจากการกระทำของ ผู้อื่นที่ไม่ได้เป็นความรับผิดของตัวผู้ให้บริการ และผู้ให้บริการก็มีหน้าที่ต้องแก้ไข ให้เร็วแม้ว่าจะมีเหตุสุดวิสัยครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ยกระดับขึ้นมานะครับ ผม ผมอาจจะไม่ได้พูดรายละเอียดทุกสไลด์นะครับเพราะว่ามันจะเป็นรายละเอียดแต่ผมขอพูดเป็นหลักการสำคัญสำคัญนะครับ ประเด็นที่12ครับเป็นประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ ประเด็นเรื่องของการร้องเรียนและแก้ไขข้อร้องเรียนนะฮะ ในต่างประเทศเนี่ยนะครับเขามีการกำหนดเลยนะครับในสัญญาว่า ผู้ให้บริการเนี่ยจะต้องไปทำ กระบวนการรับเรื่องร้องเรียน นะครับแล้วก็เผยแพร่ให้ผู้ใช้ไฟฟ้าได้รับทราบว่าถ้ามีความเดือดร้อนนะครับจากการให้บริการเนี่ยนะครับจะ ไปร้องเรียนในฝ่ายของผู้ให้บริการอย่างไร นะครับ กระบวนการ1 2 3 4 5เสร็จจากนั้นถ้าไม่พอใจนะครับการแก้ไขความเดือดร้อนเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไป ร้องต่อนะครับองค์กรกำกับที่เราของแบบบ้านเราเนี่ยครับคือกกพ.นะครับของเราก็มีคพข.นะครับซึ่งในต่างประเทศก็เช่นเดียวกันครับก็คือพูดง่ายๆว่ากฎหมายของเราก็ไปลอกต่างประเทศมาครับก็คือเราไปศึกษาต่างประเทศเราก็ออกมาเขียนเป็นกฎหมายกำกับกิจการพลังงานเรามี regulator หรือองค์กรกำกับ ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่มีใช่ไหมครับเราเริ่มมีตั้งแต่ปี 50 นะครับฉะนั้นตอนนี้เนี่ยการไฟฟ้าก็จะเป็นผู้ให้บริการกกพ.ก็เป็นผู้กำกับ เป็นคนคอยระงับข้อพิพาทให้นะครับฉะนั้นในแง่ของตัว สัญญาเนี่ยก็กำหนดให้เป็นหน้าที่ของผู้ให้บริการนะครับว่าจะต้องไปทำกระบวนการให้ชัดเจน นะฮะแล้วแจ้งสิทธิ์ให้ผู้ให้บริการนะครับได้รับทราบผู้รับบริการเนี่ยทราบนะครับว่ามันมี <coughs> กระบวนการอะไรนะครับการแก้ไขร้องเรียนเป็นยังไงแล้วก็ต้องดำเนินการนะครับให้เสร็จภายใน15วัน นะครับถ้าครบ15วันปั๊บ ผู้ใช้ไฟฟ้านะครับถ้าไม่พอใจ หรือเกิน15วันก็มีสิทธิ์ที่จะไปร้องอย่างคณะกรรมการคุ้มครองผู้ใช้พลังงานเขต นะครับหรือทางผู้ใช้ไฟฟ้าสามารถที่จะร้องไปยังคณะกรรมการคุ้มครองผู้ใช้พลังงานเขตโดยตรงเลยก็ทำได้ครับ <coughs> ก็ทำได้ นะครับ <coughs> ซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าทางการไฟฟ้าปัจจุบันในสภาพความเป็นจริงเป็นไงการไฟฟ้ามีนะครับมีแผนก <coughs> นะครับเรื่อง รับเรื่องร้องเรียนแก้ไขความเดือดร้อนอยู่แล้วแต่ว่าเป็นเพียงว่า มันยังไม่ได้มีกำหนดเป็นมาตรฐานที่ชัดเจนแน่นอนนะครับเพื่อที่จะบอกประชาชนได้รู้ว่า ถ้ามีปั๊บเนี่ยจะต้องไปตรงไหนยังไงนะครับฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเพียงว่าทำยังไงให้ผู้ให้บริการเนี่ยไปกำหนดให้เป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็ เพื่อให้ทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับได้รับรู้นะครับได้เห็นชอบแล้วก็ มันก็จะได้เป็นกระบวนการตั้งแต่ต้นนะครับจากการไฟฟ้ามาสู่คปข.จากคปข.ถ้าไม่พอใจก็อุทธรณ์ไปยัง คณะกรรมการก็คือกกพ.อีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะกำหนดเอาไว้นะครับในตัวสัญญามาตรฐานครับ ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้ยกระดับขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือทางปัจจุบันนะครับการไฟฟ้าก็ มีกระบวนการรับเรื่องร้องเรียนอยู่แล้วนะครับผมครับ ผมขอไปอีกอันหนึ่งครับที่ผลของการศึกษาอันหนึ่งครับก็คือเรื่องของ บทบาทอำนาจของคปข.นะครับซึ่ง อันนี้ผม จะเน้นในเรื่องของความไม่ชัดเจนของข้อบทบาทเรื่องอำนาจในการวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทนะครับเนื่องจากว่า ในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเขา หลังจากที่คู่กรณีไม่พอใจคำแก้ไขเดือดร้อน ของผู้ให้บริการก็คือการไฟฟ้าแล้วเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาร้องที่คปข.นั้นคปข.เนี่ยกำหนดไว้ในมาตรา 99 วงเล็บ 1 นะครับให้มีอำนาจในเรื่องของการ ดำเนินการนะครับไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแล้วก็ตัดสินข้อพิพาทเบื้องต้นนะครับ ต้องบอกว่านี่เป็นภาระอำนาจหน้าที่ที่ใหญ่หลวงพอสมควรนะครับก็คือทำหน้าที่เหมือนกับเป็นผู้ตัดสินข้อพิพาทในเบื้องต้นนะครับแต่ตัดสินเสร็จแล้วเนี่ยคู่กรณีก็คงต้องไม่พอใจเนี่ยก็คงต้องไปสู่ศาลนะครับเพราะว่าในกฎหมายเนี่ยไม่ได้ให้อำนาจกับคปข.ในการที่จะไปบังคับคดีเหมือนกับศาลนะครับต้องบอกว่าทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเป็นกลไกในการ เยียวยาความเสียหายนะครับในเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นแต่ว่าในการที่จะเข้าไปไกล่เกลี่ยก็ดีตัดสินข้อพิพาทก็ดีเนี่ยความชัดเจนในแง่ของตัวข้อกฎหมายเนี่ยนะครับก็คงจะต้องมีนะครับเช่นถ้ามีผู้ร้องเรียนเข้ามานะคปข.จะมีอำนาจในการรับพิจารณาหรือไม่นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับในงานศึกษาครั้งนี้เนี่ยก็ จะปรากฏนะครับอยู่ใน จะมีรายละเอียดนะครับซึ่งปรากฏอยู่ในรายงานซึ่งอนาคตข้างหน้าต่อไปก็จะนำไปสู่การอาจจะเป็นคู่มือให้กับคปข.ในการที่จะบังคับใช้กฎหมายต่อไปครับซึ่งอันนี้มาตรา100เนี่ยนะครับก็ได้บอกว่าถ้ามีความเดือดร้อนเสียหายอันเนื่องจากการให้บริการของผู้รับอนุญาตเนี่ย นะครับซึ่งตรงนี้คปข.ก็มีอำนาจในการที่จะเข้าไปไกล่เกลี่ยเบื้องต้นถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้ก็จะตัดสินข้อพิพาทในเบื้องต้นนะครับ นี่ก็อาจจะเป็น ขอบเขตตรงนี้ก็อาจจะ มีความหมายนะครับก็คือกรณีที่ผู้ให้บริการไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดที่ตนเองต้องทำตามภายใต้กฎหมายและข้อบังคับหรือตามสัญญาอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นะครับว่า ถ้าเมื่อไหร่นะครับคือไอ้สัญญานี่เป็นตัวเบื้องต้นก่อน นะครับในสัญญาเนี่ยพอกำหนดมาตรฐานไว้เสร็จนะครับถ้าผู้ให้บริการเนี่ยไม่เป็นไปตามมาตรฐานตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าผิดสัญญาใช่ไหมครับเมื่อผิดสัญญาเนี่ยก็เป็นกรณีที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายนะครับ จากผู้ให้บริการเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะมาร้องที่คปข.นะครับเช่นไฟดับไฟตกอะไรก็แล้วแต่นะครับพวกเหล่านี้เป็นเรื่องของการไม่เป็นไปตามมาตรฐานคุณภาพบริการนะครับ การเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมนะครับก็ดีการละเมิดนะครับที่เกิดขึ้นจากการผู้ให้บริการ ตัวแทนนะครับ เอาซอสที่ไปตัดไฟนะครับก็ดีนะครับหรือลูกจ้างของผู้ให้บริการนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีความละเมิดเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นความเดือดร้อนเสียหายได้ครับ กรณีของไฟฟ้านะครับนะไป สมมติปักเสาไฟฟ้านะครับล้ำเป็นที่ดินของผู้ใช้ไฟฟ้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นละเมิดใช่ไหมครับที่เกิดขึ้นจากลูกจ้างของการไฟฟ้า หรือแม้แต่เอาซอสนะครับไปตัดไฟเนี่ยครับก็อาจจะมีผลกระทบตามมาได้นะครับหรือกรณีที่ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับนะฮะแล้วปรากฏว่าไฟฟ้านะครับลัดวงจรนี้ทำให้ บ้านเรือนราษฎรนะครับไฟไหม้ด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าไฟฟ้าเป็นทรัพย์อันตรายซึ่งถ้าเกิดว่านอกมิเตอร์ขึ้นไปนะครับ นอกมิเตอร์ขึ้นไปเนี่ยเป็นความรับผิดชอบของการไฟฟ้า ซึ่งการไฟฟ้าจะต้องเป็นผู้จ่ายค่าเสียหาย แต่ถ้าเกิดว่าหลังมิเตอร์มาเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบของผู้ใช้ไฟฟ้าฉะนั้นถ้ามีคนเกิดถูกไฟช็อตนะครับในบ้านอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องผู้ใช้ไฟฟ้าเป็นผู้จ่ายใช่ไหมครับแต่ท่านหลังมิเตอร์ไปเนี่ยเป็นเรื่องของทางผู้ให้บริการก็คือการไฟฟ้านะครับอันนี้เขาเรียกว่ามันเป็น ถ้าหลักในทางกฎหมายเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นหลักความรับผิดเด็ดขาดนะครับหรือ strict liability ก็คือว่า เรื่องนี้นะครับกฎหมายบังคับไว้ฮะว่านะครับแม้ว่าการไฟฟ้าจะไม่เป็นฝ่ายผิดแหละ แต่ว่า ก็ต้องจ่ายครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นความรับผิดเด็ดขาดเลยนะครับ อันที่4ครับก็คือเรื่องของผู้รับอนุญาตนะครับเรียกเก็บค่าบริการไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นธรรมนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ ถือว่าเป็นเรื่องที่จะอยู่ในขอบเขตนะครับความรับผิดชอบในการตัดสินของคปข.นะครับคราวนี้เวลาเรามันก็มีประเด็นนะครับก็คือว่า เวลาที่มีความรับผิดในทางสัญญาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ว่าสมมติว่าส่งไฟฟ้านะครับไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับไม่เป็นตามมาตรฐานแล้วเนี่ยอันนี้ ทางผู้ นะครับการไฟฟ้าจะต้องรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ความชัดเจนตรงนี้ผมจะขอเรียนอย่างนี้นะครับก็คือว่า คือการไฟฟ้าเนี่ยครับก็ปัจจุบันนะครับเขาจะมีเขาเรียกว่ามาตรฐานในการให้บริการที่เป็นการรับประกันผู้ใช้ไฟฟ้า เช่นนะครับถ้าไฟดับนะครับแล้วแก้ไขปัญหานะครับถ้าไม่ภายใน24ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ ก็จะมีการปรับใช่ไหมครับครั้งละ200นะครับหรือว่าครั้งละ300ก็แล้วแต่นะครับ ถามว่า ถ้าไฟดับแล้วทำให้เราจ่ายแค่200แค่นี้พอไหมนะครับ พอไหมก็ คำตอบนะครับก็คือว่าถ้าเราเทียบเคียงกับคำพิพากษาฎีกานะครับคำพิพากษาฎีกาของ ปี 2541 นะครับ 1922/2541 ครับ ไอ้ข้อจำกัดความรับผิดเหล่านี้ครับถ้าเป็นกำหนดฝ่ายเดียวนะครับอย่างเช่นของการท่าเรือนะฮะกำหนดบอกว่าจะรับผิดชอบเนี่ยไม่เกิน 5,000 บาท ก็เหมือนกับเมื่อกี้ครับรับผิดชอบไม่เกิน200 บาทเนี่ย ศาลฎีกาบอกว่ามันเป็นความจำกัดความรับผิดที่กำหนดฝ่ายเดียวนะครับไม่ได้เกิดขึ้นจากข้อตกลงระหว่างคู่สัญญาฉะนั้นตรงนี้เนี่ยข้อ ประกันตรงนี้นะครับจะเอามาบังคับกับคู่สัญญาไม่ได้ครับนั่นก็หมายความว่า ทางการไฟฟ้าก็ต้องจ่าย200นะครับ200ยังไม่พอครับค่าเสียหายเช่นถ้าสมมติไฟฟ้าดับนะครับ เราเลี้ยงปลาสวยงามอยู่เนี่ยปลาสวยงามปลาตาย ทางผู้ใช้ ไฟฟ้าจะเรียกร้องค่าเสียหายได้แค่ไหนนะครับผมก็ขอเรียนหลักกฎหมายไทยและต่างประเทศเหมือนกันนะครับเหมือนกันก็คือว่าถ้าไม่เป็นไปตามมาตรฐานคุณภาพบริการ นะครับแล้วมีความเสียหายเกิดขึ้นทางผู้ให้บริการต้องจ่ายค่าเสียหายนะครับ นะฮะของกฎหมายไทยก็เช่นเดียวกันครับก็คือถ้าส่งสินค้าก็คือไฟฟ้าไม่ได้คุณภาพบริการตามมาตรฐานคุณภาพบริการเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าเสียหายให้นะครับคราวนี้ ค่าเสียหายนั้นนะครับก็สามารถเรียกร้องค่าเสียหายที่เขาเรียกว่าเป็นค่าเสียหายที่เป็น โดยตรงกับโดยอ้อมครับ โดยตรงเนี่ยนะครับก็คือหรือเรียกว่าเป็นค่าเสียหายเรียกว่าเป็น direct damage นะครับถ้าคิดง่ายๆนะครับคิดง่ายๆคือว่าถ้าไฟฟ้าดับณเวลานั้นเนี่ยนะครับ มีอะไรเสียหายบ้างครับ เช่นถ้าเกิดว่าไฟฟ้าดับนะครับผู้ประกอบการก็จะมีคอมพิวเตอร์ นะครับโปรแกรมเสียนะครับ ในสายการผลิตก็จะมีพวกอะไรครับพวกชิปใช่ไหมครับ ชิปพอไฟฟ้าหยุดปั๊บเนี่ยชิปเสียนะครับทั้งล็อตเลยฮะทั้งล็อตนี่เสียหมดนะครับอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นตรงนะครับไฟฟ้าดับของในตู้เย็นเสียอันนี้เขาเรียกว่าเป็นค่าเสียหายโดยตรงไม่ต้องดูอย่างอื่นนะฮะไม่ต้องดูอนาคตแต่ถ้าอนาคตเนี่ยเขาเรียกว่าทางอ้อมฮะ ทางอ้อมนะครับก็เรียกว่าค่าเสียหายนะครับในพฤติการพิเศษนะครับเช่น ถ้าปลาตัวนี้ไม่ตายเนี่ยนะครับก็จะไปขายได้กำไรเท่านั้นเท่านี้นี่คืออันนี้คือสิ่งที่มันนอกเหนือ จากที่มันอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราคาดการณ์นะฮะค่าเสียโอกาสพวกเหล่านี้นะครับหรือว่านะครับกำไรที่ควรได้รับในอนาคตในพวกเหล่านี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าลูกจ้างนะครับ ไฟฟ้าดับทำให้เราต้องจ่ายค่าจ้างในวันนั้น อันนี้เขาเรียกว่าเป็นค่าเสียโดยตรงอย่างนี้เป็นต้นครับอันนี้ก็จะเป็นความชัดเจนนะครับซึ่งในเดี๋ยวในงานศึกษาครั้งนี้นะก็จะเขียนเป็นเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับ เป็นรายละเอียดนะครับซึ่งจะนำไปสู่อาจจะมีการทำเป็นคู่มือให้กคปขในการที่จะเข้าไป ตัดสินข้อพิพาทนะครับอันนี้ผมก็เรียนอย่างนี้ครับว่าในส่วนของท่านที่ทำหน้าที่เป็นคปขอยู่เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าเป็นค่าเสียหายในพฤติการพิเศษนะครับในคำพิพากษาฎีกานี่ให้น้อยมากครับ เรียกว่าแทบจะต้องพิสูจน์นะครับซึ่งศาลก็ให้น้อยมากฉะนั้น ผมคิดว่าคปข.เนี่ยก็ควรจะเอาอะไรที่มันชัดเจนแน่นอนแล้วก็ตรงๆก็คือค่าเสียหายโดยตรง ถ้าเราจะ ต้องมีคำวินิจฉัยออกมานะครับอย่างนี้เป็นต้นแต่อะไรที่เป็นค่าเสียหายโดยอ้อมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทางผู้ใช้ไฟฟ้าก็จะไปเรียกร้องที่ศาลต่อไปก็แล้วกันนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราเหมือนกับทำหน้าที่เป็นเยียวยาความเสียหายในเบื้องต้นให้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเหตุสุดวิสัย หรือเป็นเพราะว่าเป็นเรื่องของความรับผิดของคนอื่นเช่นมีคนขับรถชนเสาไฟฟ้า หักนะครับไฟฟ้าดับทั้งเมืองอันนี้ไปโทษการไฟฟ้าเขาไม่ได้ครับนะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นความชัดเจนนะครับในแง่ของฉะนั้นในงานนะครับในงานที่นำเสนอทางกกพ.เนี่ยก็จะมีรายละเอียดพวกเหล่านี้นะครับซึ่งวันนี้ผมคงไม่สามารถที่จะนำเสนอได้ทุกเรื่องนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราค่อนข้างสั้นนะครับแล้วก็ประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะนำเสนอเพื่อที่จะรับฟังแล้วก็นำไปสู่การนะครับ เรียกว่าบังคับใช้นะครับแล้วก็ออกกฎเกณฑ์เนี่ย คิดว่านะครับถ้าใจผมเนี่ยผมอยากให้ปี 57 เนี่ยนะครับถ้าภายในปี 57 เนี่ยเราได้ออกกฎเกณฑ์สัญญามาตรฐานขึ้นมาเนี่ยก็ต้องถือว่ามันเป็นคุณประโยชน์อนันต์แก่ประชาชนนะครับเพราะว่า ผู้ใช้ไฟนะครับประมาณ 20 ล้านครัวเรือนเนี่ยนะครับแล้วก็ได้รับประโยชน์จากตัวสัญญามาตรฐานที่จะได้จากการระดมความคิดเห็นในวันนี้นะครับ ซึ่งผมก็อยากจะขอ รับทราบความคิดเห็นนะครับว่า หลายเรื่องนะครับก็อาจจะยังเป็นเหมือนกับเป็น บางเรื่องก็อาจจะค่อนข้างที่จะเห็นตรงกันกับการไฟฟ้าแต่บางเรื่องก็อาจจะมีข้อจำกัดในทางปฏิบัติอยู่นะครับแต่ว่า ผมคิดว่าหลักการสำคัญต่างๆเหล่านี้นะครับก็อยากจะเรียนขอที่ประชุมช่วยแสดงความเห็นว่าเห็นด้วยไหมหรือว่าจะมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมงานข้อคิดเห็นทั้งหลายแหล่เหล่านี้นะครับมันจะถูกนำเสนอไปยังกกพ.เพื่อเอาไปประกอบการพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ จากการที่เราศึกษาเนี่ยครับเราก็ดูจาก ขอบเขตงานของเราก็คือว่าเราดูจากแผนยุทธศาสตร์ที่3ครับคือคุ้มครองสิทธิของผู้ใช้พลังงานและผู้มีส่วนได้เสียนะครับ คราวนี้ <coughs> นะฮะ ฉะนั้นจากแผนยุทธศาสตร์ที่3นะครับเราก็พบว่าในกลยุทธ์นะครับของทางกกพ.เนี่ยมีด้วยกันนะครับ3กลยุทธ์ด้วยกันเราก็มาดูว่าจาก3กลยุทธ์เนี่ยนะครับก็จะแตกออกมาเป็นประเด็นนะครับทั้งหมด8ประเด็นและจาก8ประเด็นเนี่ยนะครับก็นำมาสู่ <coughs> โครงการทั้งหมด21โครงการ นะครับแต่โครงการที่เป็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันจะเป็นข้อเสนอจากทางผู้วิจัยนะครับแต่ว่า <coughs> ส่วนกกพ.จะไปดำเนินการต่อนะครับมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมาคงขึ้นอยู่หลายปัจจัยมากนะครับแต่ว่าในแง่ของโครงการเนี่ยเราคิดว่ามีอะไรที่จะต้องทำบ้างนะครับแต่อะไรที่เราเห็นว่ามันเป็นรูปธรรมนะครับเช่นเรื่องของสัญญามาตรฐาน เรื่องของการกระบวนการของคปข.นะครับความชัดเจนในแง่ข้อกฎหมายพวกเหล่านี้ก็ต้องทำให้เกิดความชัดเจนนะครับเพื่อนำไปสู่การบังคับใช้กฎหมายให้มีประสิทธิภาพอันนี้ก็จะเป็นเร่งด่วนนะครับ <coughs> นะฮะ จากแผนยุทธศาสตร์นะครับแล้วก็มีกลไกนะครับ3ด้านเนี่ยครับผม <coughs> ขอนำเสนอนะครับว่า ในกลยุทธ์ที่1ครับก็คือเรื่องของการคุ้มครองผู้ใช้ไฟฟ้าใช้พลังงานและผู้มีส่วนได้เสียนะครับ รวมถึงการดำเนินงานแก้ไขเรื่องร้องเรียนและข้อพิพาทครับเราก็มีโครงการนะครับที่ อันแรกครับก็คือโครงการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจกับผู้ใช้ไฟฟ้าให้ทราบถึงสิทธิหน้าที่ของตนครับอันนี้ก็ <coughs> ต้องเรียนว่า นะครับผู้ใช้ไฟฟ้านี่ก็ จะทราบเรื่องของสิทธิหน้าที่ของตนเองเนี่ยค่อนข้างน้อย <coughs> นะครับถามว่าคนรู้จักคปข.มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ต้องบอกว่าคนรู้จักน้อยมากครับฉะนั้นคปข.ซึ่งเป็นกระบวนการในการที่จะคุ้มครองสิทธิของประชาชนเนี่ยนะครับก็คนก็รู้จักกันน้อยฉะนั้นอันนี้เป็นโครงการที่ผมคิดว่าคงต้องทำทุกปีนะครับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับต้องทำตลอดนะครับผ่าน <coughs> ในรูปแบบต่างๆนะครับอันที่สองครับคือโครงการจะทำหลักเกณฑ์สัญญามาตรฐาน ความจริง <coughs> นะครับอันนี้นะครับก็คือสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปเมื่อกี้นะครับขอไม่พูดรายละเอียดแล้วนะครับก็คือว่าหลังจากนี้นะครับ <coughs> พอหลังจากที่งานครั้งนี้เสร็จนะครับนำเสนอกกพ.กกพ.ก็จะประชุมนะครับเชิญผู้บริหารของการไฟฟ้านะครับทั้งสองเนี่ย มาพูดคุยกันนะครับว่า ก็อาจจะมีการออกเป็นกฎเกณฑ์สัญญามาตรฐานนะครับซึ่งอาจจะเป็นลักษณะที่เรียกร่างระเบียบของกกพ.นะครับ ที่ออกอาศัยตามความในมาตรา 91 ที่ผมเรียนในตอนต้นนะครับ แต่ว่าตัวสัญญามาตรฐานเนี่ยนะครับ <coughs> ตัวสัญญามาตรฐานเนี่ยเราก็อาจจะมีตัวแบบ นะครับเป็นตัวอย่างแล้วทางการไฟฟ้า ทั้งสองเนี่ยก็จะไปปรับ นะฮะถ้อยคำนะครับ ถ้อยคำนี้ก็คงขึ้นอยู่กับทางการไฟฟ้าว่าจะปรับอย่างไรแต่ว่าภายใต้หลักการของการคุ้มครองนะครับ ที่กกพ.จะกำหนดออกมาฉะนั้นกกพ.ก็จะกำหนดเป็นหลักการกว้างๆนะครับเช่นนะครับ การตัดไฟเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเตือนนะครับอย่างน้อย2ครั้งนะครับครั้งที่1คือเตือนให้ชำระครั้งที่2ก็คือเตือนให้ <coughs> นะครับเตือนให้ว่าจะไปตัดไฟนะ <coughs> ครับ ส่วนสัญญาการไฟฟ้าจะไปกำหนดกระบวนการในการ วิธีการเตือนจะไปเตือนยังไงนะครับจะส่งเจ้าหน้าที่ไปหรือไม่อันนี้คงจะเป็นเรื่องให้ขึ้นอยู่กับสภาพของการไฟฟ้าทั้งหมดนะครับว่าเขามีสภาพการดำเนินการอย่างไรนะครับอันที่3ครับ ก็คือโครงการจัดทำ กระบวนการรับเรื่องร้องเรียนนะครับและแก้ไขปัญหาให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าของผู้ให้บริการอย่างเป็นรูปธรรม อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ในแง่สัญญาก็เขียนไว้ว่าผู้ให้บริการมีหน้าที่ต้องไปทำแล้วทางการไฟฟ้านะครับกับกกพ.ก็คงต้องร่วมกันนะครับในการกำหนดที่เป็นมาตรฐานนะครับว่าประชาชนจะได้รู้ว่าเริ่มต้นที่การไฟฟ้ายังไงนะครับก็มีกระบวนการยังไงนะครับอันนี้อันที่3ครับ อันที่4ครับก็คือโครงการจัดตั้งกองทุนเพื่อชดเชยความเสียหายแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากการให้บริการ นะครับโครงการนี้นะครับก็คือเป็นกรณีที่ถ้าเป็นกรณีที่ผู้ได้รับความเสียหายนะครับกว่าจะไปฟ้องร้องกว่าจะได้รับการวินิจฉัยนะครับโดยคปข.เนี่ยก็ต้องบอกว่าความเดือดร้อนมีไหมมีเมื่อมีความเดือดร้อนเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันคงต้องมีเงินสักก้อนหนึ่ง ในการที่จะมาชดเชยหรือเยียวยาความเสียหายในเบื้องต้นก่อน นะครับ แต่ว่ามันคงไม่ใช่เป็นค่าเสียหายจริงนะครับ มันคงเป็นลักษณะเป็นกองทุนที่จะช่วยเหลือ ในเบื้องต้นไปก่อนนะครับถ้าหลังจากพิสูจน์ มาแล้วนะครับค่าเสียหายจริงเป็นอย่างไรก็ค่อยมาเคลียร์กันอีกทีหนึ่งฉะนั้นในกองทุนตรงนี้นะครับก็ <coughs> นะครับในแง่ของการศึกษาเนี่ยนะครับก็มันยังมีข้อจำกัดทางด้านกฎหมายอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ นะครับอาจจะ <coughs> ในการตีความเนี่ยอาจจะมี <coughs> คือมันก็มีการตีความว่าในแง่นี้ได้มาจากกองทุนไฟฟ้าได้ไหมนะครับแต่ว่ากองทุนไฟฟ้านี่ก็มองว่ามันเป็นเรื่องของ ชุมชนที่อยู่ล้อมรอบโรงไฟฟ้าใช่ไหมครับ มันไม่มาคุ้มครองประชาชนทั่วๆไป <coughs> นะฮะตรงนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมีการแก้ไขกฎหมายนะครับหรือแม้แต่ว่าทางการไฟฟ้าเองนะครับก็อาจจะมองว่าอาจจะมีส่วนบางส่วนไหมที่จะ เป็นการตั้งเป็นกองทุนขึ้นมานะครับอันนี้ก็คงต้องเป็นข้อเสนอแนะในทางวิชาการนะครับแต่ว่า โครงการนี้นะครับผมคิดว่ามันคงต้องมีให้เกิดขึ้นนะครับ อันที่5ครับก็คือเรื่องของการพัฒนาเครือข่ายของคปข.เพื่อ คุ้มครองสิทธิประโยชน์ของผู้ใช้ไฟฟ้านะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยคปข.ก็ทำอยู่แล้วนะครับอันที่6ครับก็คือโครงการให้ความรู้ทางด้านกฎหมายและหลักปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับคุ้มครองผู้ใช้ไฟฟ้าแก่คปข.ครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เวลาที่ผู้ไปตัดสินนะครับไปไกล่เกลี่ยใครเนี่ยก็คงต้องมีความรู้ข้อกฎหมายต้องมีความชัดเจนฉะนั้นก็คงต้องมีการอบรมนะครับให้ความรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ โครงการที่7ครับเป็นโครงการปรับปรุงกระบวนการพิจารณาการรับเรื่องร้องเรียนโดยคปข.นะครับอันนี้ เนื่องจากว่ากระบวนการเองก็ยังมีความไม่ชัดเจนนะครับเช่นผมยกตัวอย่างเช่นนะครับว่า ถ้า <coughs> นะครับ ถ้าเข้ามาร้องที่คปข.แล้วปรากฏว่า เขาก็ไป รอคปข.ตัดสินไม่ไหวเนี่ยนะครับเขาก็ไปร้องที่ศาลเลยนะฮะร้องที่ศาลเลยเนี่ยถามว่าคปข.เนี่ยจะต้องหยุดการพิจารณาไว้ก่อนไหมนะครับ ในแง่นี้นะครับในแง่ข้อกฎหมายเนี่ยก็ต้องบอกว่าคปข.เนี่ยต้องหยุดการพิจารณาไว้ก็คือเรื่องไหนที่ รับได้เรื่องไหนรับไม่ได้ ในการพิจารณานะครับเรื่องไหนนะครับจะต้องหยุดการพิจารณาไว้ เพราะว่าถ้าเกิดพิจารณาไปแล้วเนี่ยนะครับ คำตัดสินของคปข.กับศาลเนี่ยจะขัดแย้งกันซึ่งก็จะขัดหลักเรื่องหลักการแบ่งแยกอำนาจอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นอันนี้ก็คงต้องมีการปรับปรุงกระบวนการให้มีความชัดเจนนะครับระเบียบที่เกี่ยวกับเรื่องการพิจารณาข้อร้องเรียนเนี่ยก็ต้องมาปรับปรุงนะครับให้มันมีความชัดเจนนะครับ โครงการถัดไปนะครับโครงการที่8ครับโครงการ <coughs> บูรณาการข้อมูลการรับเรื่องร้องเรียนนะของผู้ได้รับผลกระทบนะครับ ในปัจจุบันนะครับก็มี <coughs> มันมีการจัดการในเรื่องนี้นะครับอยู่หลายหน่วยงานนะครับฉะนั้นทำยังไงครับที่จะให้ ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยนะครับบูรณาการไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของคปข.หรือว่าหน่วยต่างๆที่รับเรื่องร้องเรียนอยู่นะครับให้บูรณาการข้อมูลร่วมกันนะครับอันที่8ครับโครงการจัดองค์ความรู้ด้านการคุ้มครองสิทธิของผู้ใช้ไฟฟ้า ตรงนี้นะครับเราจะใช้เรื่องผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องใช้เรื่องการจัดการความรู้ก็คือ KM นะครับก็คือตอนนี้นะครับประชาชนจะเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้คงเข้าถึงยากนะครับอยากจะรู้ว่ามันมีกฎระเบียบอะไรยังไงก็เข้าถึงยากฉะนั้นก็คงต้องให้จัดทำนะครับพวกเหล่านี้นะครับเพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูล ในเรื่องของการคุ้มครองนะครับ ประการต่อมาครับโครงการที่10ครับ โครงการจัดทำสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ใช้ไฟฟ้า ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีคำประกาศเขาเรียกว่าคำประกาศสิทธิของผู้ใช้ไฟฟ้า นะครับของเราไม่มีนะครับฉะนั้นอันนี้เราต้องทำคำประกาศออกมาเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้รับรู้ว่าเขามีสิทธิอย่างไรนะครับผมครับก็ <coughs> คิดว่าได้เวลาอันสมควรนะครับ
ครับผมขอบคุณท่านคณบดีอาจารย์ชาตรีเรืองเดชณรงค์มากนะครับที่ให้ข้อคิดครับเดี๋ยวเรา
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่